ดูบรรยากาศตอนนี้เราฉีดเสร็จแล้ว ตอนนี้เรารออีกสามสิบนาที อันนี้มันเป็นชั้นบน ชั้นบนตรงช่วงของพวกที่ฉีดเสร็จแล้วให้นั่งรอ ตรงนี้ที่ให้นั่งรอ อยู่ชั้นบน ตรงนู้นที่ต่อแถวอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นต่อแถวเข้าไป ฉีดแล้วตรงนี้ช่วงนั่งรอหมดเลย นั่งรอ พวกนี้นั่งรอ รอลงบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนตรงนี้นะ ที่ถ่ายให้ดูอ่ะ จะบอกว่ามันชันมากเลยอ่ะ เออ คือตอนขึ้นอ่ะเราจะไม่รู้สึกหรอกนะ แต่เราจะรู้สึกตอนลง ครั้งที่แล้วที่มานะ ตอนลงนี่ โอ้ ถ้าเกิดไม่จับราวแบบมีวิวอ่ะ มันสูง มันสูงแล้วมันชันมาก ให้ดูวิวตรงนี้ ริมแม่น้ำ อืม สวยมาก ให้ดูวิว ดูวิวข้างบนนะคะ เออ ถ้าปกติอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเลย ถ้าเป็นปกติเราคงไม่ได้ขึ้นมา มาดูบทถึงขั้นชั้นบนเนี่ยเนาะ อืม ริมแม่น้ำ เดี๋ยวเราดูตรงนู้นเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น ริมตรงนู้นนะ อืมเราให้ดู ดูริมตรงนี้หน่อย ขอดูริมตรงนี้หน่อย อืม บอกคนอื่นเขานั่งกันเราไม่นั่ง <laughs> มาเดินเล่นอยู่ เดินถ่ายอยู่เนี่ยน่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ